สุขภาพดีในแนวอาหารคลีนวันนี้มีเทคนิคนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้รู้จักกับอาหารคลีนมากขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบอาหารและทำให้สุขภาพดีค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คืออาหารคลีนเนี่ยคำว่าคลีนเนี่ยคือเป็นลักษณะของความสะอาดนะคะการรับประทานอาหารคลีนคือการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนผักผลไม้และไขมันนะคะ หลักการที่ก็คือสำคัญก็คือต้องเพียงพอต่อความต้องการไม่ใช่เน้นแต่รับประทานผักเยอะๆอย่างเดียวนะคะและต้องถูกหลักโภชนาการด้วยนะคะอาหารคลีนเนี่ยจะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ปรุงแต่งนะคะขั้นตอนการเริ่มอาหารคลีนนะคะก็คือเราจะเริ่มจากการดื่มน้ำสะอาดแทนการดื่มเครื่องดื่มพวกชากาแฟหรือน้ำอัดลมแล้วก็ค่อยๆลดอาหารกึ่งหมักดองนะคะกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็เปลี่ยนมาทานอาหารสดใหม่แทนนะคะส่วนรสชาติอาหารก็ลดอาการของการปรุงแต่งรสจัดนะลงไปด้วยนะคะก็จะกลายเป็นค่อนข้างจืดนะคะรับประทานผักและผลไม้ให้มากขึ้นแล้วก็เวลาจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆก็อ่านสลากทุกครั้งนะคะถ้ามีการปรุงแต่งสีกลิ่นก็ต้องหรือปรุงแต่งโซเดียมก็ต้องลดลงนะคะ การทานอาหารคลีนก็มีเคล็ดลับก็คือหนึ่งกินให้ครบห้าหมู่นะคะสองไม่ยึดติดรสชาติสามก็คือพวกผักผลไม้กระป๋องเนี่ยก็ต้องลดนะคะหันมาทานผักสดแทนนะคะแล้วก็กินเกี่ยวกับผัก ที่กินดอกได้กินยอดอ่อนได้นะคะแล้วก็เลือกอาหารที่ปราศจากการใส่วัตถุกันเสียนะคะก็เป็นอาหารสดใหม่และปลอดสารเคมีตัดไขมันกลุ่มอิ่มตัวเนี่ยออกจากมื้ออาหารแล้วก็งดไขมันจากเนยนมชีสนะคะไขมันจำเป็นอย่าง น้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าเนื้อปลาถั่วต่างๆเนี่ยจะช่วย ทำให้ไขมันตัวดีเนี่ยมีมากขึ้นนะคะแล้วก็เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่บางคนก็บอกว่ามีข้อดีนะคะผู้หญิงก็ดื่มได้หนึ่งแก้วเป๊กนะคะผู้ชายก็สองแก้วเป๊กเพื่อช่วยบำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยไม่ควรทานเกินวันละสี่ช้อนชาส่วนผู้ชายก็หกช้อนชาใช้เกลือปรุงรสแทนน้ำปลานะคะเพราะว่าเกลือเนี่ยบริโภคได้สูงสุดก็คือวันละหนึ่งช้อนชาต่อวันนะคะหรือไม่เกินสองร้อยเอ่อ สองพันสามร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ใช้เกลือแทนทั้งน้ำปลานะคะแล้วก็ใช้ซีอิ๊วแทนผงชูรสนะคะแบบไม่มีผงชูรส เลือกข้าวไม่ขัดขาวนะคะก็คือเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือการทานอาหารคลีนเนี่ยเลือกกินโปรตีนตัวดีนะคะไขมันต่ำนะคะแล้วก็กลุ่มถั่วเมล็ดแห้งนะคะอาหารทะเลก็จำพวกกุ้งหอยปูปลานะคะกินได้แต่ไม่ควรเยอะนะคะประโยชน์ของการทานอาหารคลีนทำให้หุ่นดีลดน้ำหนักได้แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะชะลอวัยนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็แล้วก็ยังต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะเพราะว่าสารเหล่านี้สดใหม่นะคะก็ไม่มีปัญหาเรื่องสารก่อมะเร็งนะคะสำหรับหลักการทานอาหารคลีนนะคะถ้าเป็นโปรตีนก็เน้นโปรตีนจากไก่ปลาแล้วก็ไข่นะคะไม่ใช้การทอดนะคะพยายาม ใช้การอบนึ่งเอานะคะ คาร์โบไฮเดรตก็เป็นกลุ่มข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็งดน้ำตาลให้ได้นะคะ ไขมันก็เลือกเป็นไขมันตัวดีนะคะ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันคาโนล่า โซเดียมก็คือเกลือเนี่ยต้องควบคุมนะคะ เหมือนที่กล่าวไปแล้วนะคะ ไม่ให้เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สรุปประโยชน์ของอาหารคลีนกินคลีนดีนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นหลับสบาย แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพดีในระยะยาว เพราะว่าผักที่ใช้ก็ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ ตัวอย่างวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารคลีนก็ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆที่สดสะอาด ข้าวกล้องไม่ขัดสี น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก ใช้แทนน้ำมันปาล์มนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆนะคะ ก็อยากให้ไปติดตามคลิปเต็มได้ที่ อี พี สี่สิบห้า นะคะ Hug Health and Herb นะคะ ท่านก็จะได้รับสาระน่ารู้มากขึ้น สวัสดีค่ะ